ลงไหม
หมูทอดตายุ่มนี่ มาอุ้ยทอดตายุ่ม
วันนี้บุกแคมป์หน่อยครับ ที่ซื้ออะไรมา
โอ้อันนี้ อ่ะนี่หนูนี่ดีครับ ดี
ดี
ดี นี่ก็ดี
เอาดีมาเยอะเลย
กวนไม่ผม กวนเนื้ออาหารสิงโตวันนี้ ข้าววันหนึ่งแล้วมันต้องซื้อฟ้า
เอ็นนะ
ฮะ
ไม่ซื้อเอ็นใหม่
เอ็นมาทำอะไร
เอากินแบบเหนียวเหนียววันนั้น
วิสกี้ มีวิสกี้ขาวด้วย
วิสกี้แสะถมด้วย พี่ว่าฝนตกไหมบ้านกรวด บ้านกรวดนะ
เป็นสิพากันไปใส่นอก
หวานปลามั้งนี่ เลิกงามยามดีครับอยู่ในแคมป์ครับ เดี๋ยวไปหา เย็นตระก่อนดิเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวละไปอยู่มืออื่นจะไปส่ง ขี่เก๋งไปเลย
กลับกันได้กินแมวก่อน
หืม
กินแมวไอ้ก้อยก่อน
ได้อะไร ได้อะไร โชว์หน่อยดิ เนี่ยโอ่งอ่ะ
ร้อนหรือเปล่า
โอ้โห โอ้ ยกตุยตุยเลย เป็ดบ่
มัน
สุดยอดเลยนี่ เก็บไว้ให้ชิ้นหนึ่งนะ แต่ละได้ไก่อบโอ่งครับ ฝั่งโน้นก็ย่างเนื้อ มาตรามา ไปก่อน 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 ฮะ ฮะ โอ้
มาครับพี่
ขี้เหล้าแล้วนี่ <laughs> โอ้ เลิกงานหมดแล้วครับ
เอาเบอร์โทรมานี่โทร
โอ้ ขอบคุณครับ นี่กินเบียร์ดีกว่า
รายการนั่งงานเราเนี่ยไปกินแม่กันแล้ว
โอ้
แต่ว่านี่เฮ็ดเจียวมากครับ อันนี้มาเลย ใส่นี่
จุ จุ จุ
โอ้ นี่จะเฝ้าถามเลย นี่จะเฝ้าถามเลย
ย้ายมันให้เฮาเฮ็ดเองบ่แม่นบ่ครับ
เออ เฮ็ดเองโลดบัด รถกระบะวะ
ขมอมลม
สีกเบิด แมคโครย่าง
อัดเลย อัดเลย
แมคโครย่างขึ้นเหยียบลงน้ำเลย
เสร็จนี่ก็ซื้อกระบะใหม่
มันสิเลี้ยวบ่
เลยเอาคอกนี่แหละใส่ คอกของพระคิดเนี่ย เอาไปใส่รถผมก่อน
โอ้ย หาคนเลย
นี่ใส่รถเนี่ยได้เยอะเหมือนกัน
หาคนเดินนี่ยาก
วันนี้บุกแคมป์หน่อยครับ
เริ่มมากันเนาะ
พี่นุ พี่นุ
ส่วนใดส่วนเสียเรื่องเห็น
เอา
โอ้ย เห็นมันได้เฮ็ดกันเป็นอย่างเดียวเนาะ
เออ งานไม่ทำ จะเอาอย่างเดียว <laughs> โดนนี่
อันนี้ว่านี่มันออกมาสาธารณชนหมดไหนนี่ นี่ว่านี่
นะ แกอาบน้ำ แกจะอาบน้ำก่อน
อาบน้ำเลย
อู้ เผ็ดแฮง
เอาที่ชิมดู แจ่วนี่ แจ่ว
ยังเสื่องเลย
แซ่บบ่
ขมขนาด
ใส่ชูรสยังนี่ ตา นี่น้ำเย็นนี่ สองขวด โอ้ สั่น โอ้ สั่น เอาชิมหน่อยพี่ เอาผักนี่ ผักสะเดาซะด้วย
เออ จะทำอย่างขมไม่แห้ง
สะเดา <laughs> หรือ
มื้อเรื่องเขาแบบแล้วเบิด จานเตรียมตั้งเสา หรือเฮ็ดสติ๊กเกอร์
อย่างเดียว
มื้อตั้งเสา
ตัวเทิง
วันที่ 8 ตั้งเสา หกคน
อะไรเนี่ย
อุ้ย ตับไหม
โอ้ มาหลาย
รู้สึกจะตับหมด ซื้อเครื่องในต่างหาก มา
เดี๋ยวจำจูดู
มาอีกแล้ว
เนี่ย เออ จังหน่อย
มันงามพอเห็นมันงามผมก็เลยเอา 30 กีบพันตับ
กินอย่างนั้นเลยนะ
กินน้ำเนี่ย มามาพี่น้อง
หรือ อืม เต็มคาราเบลนี่สะเดาอ่ะ
อันนี้ก็คมมาแห้งเลย
<laughs> กินกับสะเดา ไหนตานั่นนะ
น้ำจีเหรอ
<laughs> ตาม
ตลาดก็พญผู้ ทำที่บาท ไปอย่างเดียว ผ่านมาแต่เงินบ่มี
เอายัง
เนื้อ ลาบเนาะ
เอามาใหม่ไปมึง กูเบิ่งแล้วกูได้เฮ็ดเบิดอีหลี หาเว้ย
จบ
ไม่จบ
อือหือ
พรุ่งนี้เอาให้เสร็จแล้วเว้ย พรุ่งนี้เอาให้เสร็จเทลีนสุดแล้วจบแล้ว
จบไหมพี่ นั่งพี่
จิ้มได้ไหมเนี่ย